โอ้สวัสดี FC
มามามา
สุผู้สุคน ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะ มาพบปะสังสรรค์บันเทิงกัน ว่าจั่งใดล่ะเจ้
ห่วยมื้อนี้มื้อเอา
กิจการ
มื้อนี้มาเอาเงินได้นี่
เจริญรุ่งเรืองบ่
พอไปพอมาอยู่พอได้กินข้าว
มาเป็นเจ้าติ
อืม
เอาติล่ะ
เอาเด้อเด้อ
ลูกค้าก็หายเบิดเนาะช่วงนี้เนาะ
โอ้ยหาย
พ่อใหญ่สายัณห์ก็ไปต่างประเทศพู้น
เศรษฐกิจบ่ดี
คนสวยก็มีธุรกิจส่วนตัว
ตั้งหน้าเลยครับเจ้
เพิ่นก็ไปเฮ็ดธุรกิจ
คนสวยต้องรอเดือนละเทื่อ
นายฮ้อยก็โอ้ไปขายงัวขายหยังอยู่พู้นต่างจังหวัดพู้น
เอา
ติดต่อก็บ่ได้ช่วงนี้
เอาเด้อบัดนี้เด้อเอาแท้
เอาเลยบ่
เออเอาเปิดให้เบิ่งจ้ะ
ก็อย่าแรงซั้นติ
เสียเวลาทำมาหากิน
เอาเอาซิมลางมันก่อนนี่เอานี่เบิ่งดูนี่
อ่ะสามสอง
ใส่ละแนวหนีบมีบ่เจ๊ เจ้าหามาดู
โอ้นี่นี่ไปหายากูเลย
เต็งต่ำ
ไปตากผ้าไว้ได้
หืม
สามต่ำ
เออเออ
แต่ว่ามันเบิดเลย
อ่าแล้วเด้อเจ๊ เจ๊
แนวนี้บ่มี
เปิดเบิ่งได้เนี่ยจะย่างไปไกลพู้นอยู่ในกระโปรงกระเป๋าเจ้าคือจั่งเห็นเก็บใส่ถุงเมื่อตั้งแต่พู้นล่ะ
บ่มีเอาไปเบิดได้เอาไปหนีบเอาหน่อยหนึ่ง
เอี่ยวสามมา
เรียบร้อย
บ้าเนี่ยเรียบร้อย
อีหยังอีก
จ่ายจ่ายเต็มเต็มเจ๊
เออ
นี่กินแต่ตัวนี้ตัวเดียว
ห่วย มีหยังงอนนี้แป๊บเดียวทำไม
กินติเจ้าสิจ่ายหยัง
เอา เอา
สามสองบ่
มั่วอีหลี
ท่านได้เบิ่งหามือ
มีแล้วครับ
ว่ะ
สามสองบ่มี
มีแต่สาสามเอียวตัวนี้
มีสามเดียว
คันเพิ่นจ่ายก็เอาไปโลด
ท่านได้เบิ่ง
ของข้อยของข้อยตัวนี้
ครับ
นี่ของไผ
ของเอ่อป๋าเพิ่นครับ
ของข้อยสองใบ
เอาไป
มา
เต็งเท่าไหร่
ข้อยเต็งห้าพัน
หาพันซ้ำกันครับ
เอาไป
ครับผม
คนละห้าพันหนึ่งสองสามสี่ห้าของไผ
ของข้อยสองใบ
ห้าหกเอาไปเอาโอ้เปิดบาทเดียวกินเซย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขนาดยอมยอมให้เด้เนี่ยห้อยลมเป่าแหมจะเอาไปทางเจ้าก็ได้เด้อพัดลม
หมุนไปได้ได้ก่อน
ข้อย ข้อยบ่มักปานใดบ่เจ้าเอาหมุนไปทาง
บ่ข่อยหนาว บ่หนาวอยู่ครับเย็น
หนาวบ่
เย็น
ห้องเจ้เย็นแท้เด้
เย็นว่าเงินบ่ทันได้เสีย เดี๋ยวเสียเงินเมื่อไหร่มันนั่นแหละร้อน
เสียเงินน่ะร้อนบ่จ๊ะครับ
เอานี่ว่าบ่นี่บ่ได้ดอกบ่ได้เต็งได้
สียังบ่รอบนี้
ยัง
มันมีอากาศมันเอา
ข้อยว่ายังอยู่ตัวหนึ่งอะนั่นน่ะสี่สามนี่ลูกขยันนี่
เอากักสี่สอง
กักว่าอ่า
เต็งสี่
ข้อยก็ว่าน่าสิยังนะงัดทั้งข้างอ๋อ สี่ไปกักหาสี่
เปิดแล้วครับเจ้
สำเร็จดิ ฮะ
เปิดเด้อนี่
อ่ะเบิ่งดู
เรียบร้อยจ้า
โอ้โหสี่บ่ยังกัก
เรียบร้อย
บ่มีสี
กัก คืนได้ตัวเนี่ย
บ่มีสี่
โอ้
บ่มีสี่
เจ๊คือหมันแท้วะ
สองก็บ่มี
สองกับบ่มีเรียบร้อย
เออ โอ้เจ๊กินแล้วเว้ยวันนี้เจ๊กินแล้วเว้ยวันนี้
จ่ายตาม คนคือจักแนวออกแท้
ตัวนี้ห้าพันครับ
หาพันเจ๊
เอาไป
เออ
คือจักแนวออกแท้แท่งบ่ถือก็แท่งหน่อย
โอ้โหหาสามเอียว
คิดว่ามีสี่เด้นะ
บ่แท่งถือแท่งใน
หาสามเอียวมาเที่ยวกันเด้อเพื่อความบันเทิงดีเจเลย
อืม
สวัสดี FC แหม FC ถามหาเจ้าอยู่
สวัสดีคือ อันนี้เจรอนดีมาแล้วเด้อนี่มาแล้ว
หายไปแล้วดิ
หายไปก็มาใหม่คือเก่าหายไปหาเงินทำมาหากิน
โอ้ยบ่หนีหรอกข่อยอ่ะอืมไป
เอาตำไปก่อน
อืมตัวเก่าเนี่ยบอล
เอาเยือกหาตำ
เคยกิน
หาตามปะโถ
น่าเคยทำ
เสียใหม่มาเสียมาใหม่ได้นี่เสียใหญ่มาใหม่
อืมมือแรกเด้
มาแลกลูกค้าลูกค้าใหม่มายักแหม
ลูกค้าเก่าหายลูกค้าใหม่มา
ยักได้เด้อบ่ยักบ่เป็นหยัง ลงให้ยักขันบ่มักก็ยักได้ โอ้โห
อืมสวัสดีครับบ่
เหลือสี่โตไอ้สองโตสามโตเด้อบัดเทื่อนี้สี่อะ
เรียบร้อย เออ
มึงบ่ยังเนาะ
เออ
เรียบร้อยแล้วนี่
ว้ายลบตามหลังกันตัวนี่เจนี่
เจ้าเจ้าอย่ายาม
อันนี้อยู่สองเม็ดเลย
เจ้าอย่ายามเจ้าอย่ายาม
เอาเอาอย่าพอยัดไหนใส่ถุงอ่ะ
ใส่ถุงไว้ก่อนเนาะ
เขย่าเลย
เขย่าให้แท่งก่อน
เงินมันหายากอีกากอบหายาก
อืม เพิ่นหลอกเป็นเด้อยามเขย่า
เด้อ
บ่เป็นว่าเตรียมกระตักได้มาเนี่ย
คอยเขย่าคอยเสียเอาวะเนี่ย
เอาเบิ่งเนาะเดี๋ยวสิย่างเอง
เพิ่มอะไรได้บัตรเนี่ยห้าพัน
หาสามเต็งหา
สี่อืมห้าสี่เอียว
เอาตัวนี้มากักหาสี่
อืมคืออยู่ มากมายอยู่ก็ได้
เอา ห้าสี่สองห้าสองไปห้าสี่สองเปิด
เดี๋ยวเจเด้อหามาก่อน
เสียงสี่แล้วเว้ยเสียงสี่แล้วเว้ย เอ้ย
เดี๋ยวจะเต็งหาเอาตัวนี้ขึ้นกัก
โอ้โหเพิ่นเอาไปกินซ้ำบัดนี้
เออ
ตัวกากน่ะกินไปแล้วเจ้า
ตัวนี้ จ่ายเต็งหาเท่ากันบ่บ่ได้ตัวนี้มันหมื่นหนึ่ง
ถือแต่หาสอง
กักตัวนี้
เอาไป
ข่อย
ขึ้นมา
หาหมื่นหนึ่งนะฮะจ่ายเดี๋ยวเลยนะฮะ
อันหาสี่สองเอ้ยเจ้าสิจับไปไส
เอาหาศูนย์ แล้วบอกศูนย์คนใด
อืมอย่าสิว่า
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าไป
โอเค
จะบอกศูนย์ขอยก็ลืมเนาะ
เกือบ
ผมกินเบิดแล้วฮะ
เกือบบ่ลงกันไว้ตัวหาสอง บัดลงอันนั้นขั้นละห้าพันพู้นน่ะ
สามโมมาเนาะมีแต่สองสอง
แต่งเก่งอีดีว่ะ คนเดินสายนี่แต่งเก่ง
นะหกสี่กันนะตานี่ยับออกดูว่าข่อยจะเต็งหก
โอ้ย
หกสามสองบ่
หก
ไปสิเต็งเอียวนี่ให้เจ้า
หกสาม
หกสี่สี่นี่ติ
เจ้ามาเต็งเอียวจะเอาเต็งเอียวหรือ
เอาเปิดได้ครับ
หกสองหกสองหกสี่สองตา
เปล่า
หกสี่สอง
อ่ะมักน้ำกันเนาะตาเนี่ย
เอาหกสองกันให้พี่หกสามสองบ่จัก
เจ๊
มีแต่เอียว
หกมาตัวแรกแล้วเจ๊หกสามโอ้หกสามถึกแล้วหกสามหกสามสองอีหลีโอ้โห
หกสามสอง ยังเคียงได้รอบนี้
สิบเอ็ดแม่นบ่
เอากินไปตัวนี้
มาแบบเนี้ยสิบเอ็ดแบบนี้
อีหยังนี่
เรียบร้อยที่ข่อย
หกสองตัวนี้
ห่วย
บันเนี่ย
ตายติ
เรียบร้อยเจ๊เจ้า
หกสาม
โอ้เจ๊ก็เขย่าดีเนาะเจ๊เนาะ
ก็เจ้าดีแล้วเจ้าได้เงิน
โอ้โหเขย่าออกสิบเอ็ดเนาะเจ๊เนาะ
หก
แน่นอนขนาดเลย
หกสามสองวะ
เจ้าได้เงินเจ้าก็ว่าดีเนาะ
หมื่นหนึ่งข่อยลง
ก็ลองของว่าเสียเงินเบิ่ง
อืม
ตัวนี้หาพันครับ
อืม
เขย่าดีเนาะเจ๊เนาะปาดเอาสิบเอ็ดมากินกัน
ไป
จังสิจังสิมันก็บ่ถึกแล้วเอาสิบเอ็ดมากินกัน
ของไผเนี่ย
ของข่อยของข่อยห้าใบ
จะหาใบ
ของผมสองครับ
เออ
หนึ่งสอง
หมื่นหนึ่งสองหมื่นห้า
ของข่อย ของข่อยน้อยๆนึงดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ
อ่ะจ่ายหลายแท้ห้าใบ
ห้าใบ
เอ่อเอาเอาวันนี้หาครับ
เออมันเกินห้าพัน
ลืม ลืมมาหกหนึ่ง
อ่า
อืมบ่เอาหลายดอกนะ
สองสามสี่ห้า
เอาส่ำนี้ก็พอแล้ว โอ้เขย่าดีอยู่ว่ะ
ดีได้เงิน
บ่ธรรมดาเด้เจ๊
หกสามสองเนาะ
เออหกสามสอง
สามสองสิบเอ็ดบ่มีเอี่ยว
อืม
ห้าสองอีกแล้ว
สามสี่หาบ่มักถ้าได้หานี่เอา
มาหาเนาะเต็งสองสนเอา
หาสอง
อืมห้าสามมากัน
เอาหาตำ
ห้าสองห้าสามห้าสามสองเจ้
ได้
สิบเอ็ดตัวใหม่บ่จักเอาหาสี่
เอาหาสี่กันกัน
สี่
เอากันไว้
สี่แล้วก็สี่ไปแต่
เปิด
โอ้
น่ะเต็งสองอ่ะ
คักบ่ มาตัวนี้หาตำ
เต็งสองเต็งสอง
ติดสองเอาไปเลยติดหาเอาไปติดสอง
ไม่อย่าเสียว่าบ่ได้ให้เอาห้าพันมาให้ข่อยลงหมื่นหนึ่งพุ่นเด้อันนี้บ่แม่นห้าพันอันนี้
หนึ่ง ห้าสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไป
ห้าพัน
หาพัน
ข่อยลงหมื่นหนึ่ง
ก็เป็นตัวน่ะ
หึ
นี่ได้หาพัน
ขาดทุนยับเยินเลยรอบนี้
เออ โอ้
สมบัติผัดกันสม
มาหกมาหกสองเพิ่นเขย่าหลอกมือดีเด้เจ๊เฮ้ยเขย่าคอยซีอยู่นะตาเนี่ย
เอาทำไม
มีหกมีสองเนาะ
อืม
ตำแท้ๆแล้วรอบนี้
ตามสิ
สี่อืมสี่สาม
เอาเดี๋ยวตำมักหลาย
ไป ไปสี่สามเอียวดู
เอาสองตำเอียวตำโตด
เออ
โอ้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาอยู่อยู่อันนี้สองเอียวบ่
สี่บ่ครับนี่เอา
แมนแมนแมน
กักสี่ตำ
สองเอียวสองเอียวมามักสี่กับสามไป
เอาสามมาใส่เอียวครับ
อะเปิด
หกพุ่น
เอาละ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เอ้าสิบเอ็ดอีกแล้ว
เฮ้ย จบเลยข่อย
จบ
เรียบร้อยจ้ะ
อ่าเจ
มันไปละ
โอ้โห
ว่าจะเอาหาสามสองซะหน่อย
อื ม
ข่อย
เฮงเฮงเฮง
หาสามสองเจ้าก็เสร็จข่อยติ
เฮงเฮง อะไรจังวะได้บ่ได้ว่าจะมาให้เจ้า
ต่ำสามข่อย
ว่าจะเอามาให้ซะหน่อย
ป้าดติโตเริ่มเริ่มแล้วเด้เจเพิ่นเริ่มเอาสิบเอ็ดมากินแล้วเด้อบัดเดี๋ยวข่อยจะตดสิบเอ็ดไปได้บ่
จังหวะนี้ได้บ่เคยตด
กันไว้
แน่นอนได้
ตดก็ได้ติ่งก็ได้ชีวิต
เอาบ่เนี่ย
เอาบ่ได้
เต็งหกได้
เออ
เต็งหกนะ
คอยว่าสิเอาขึ้นมาใส่หูแล้วข่อยย้าน
สี่เอียวใส่นอนี่เนาะเอา
โอ้
เต็งหกไป
เอากักสี่หก
หก
บอกสิว่ามันมีแต่หกกับสามเด้
เอาเอียวตำ
อืม
บ่เอากักสี่ตำซะ
อืม
หกเพิ่น
เนาะยกออกดูฮึบ
ไป โอ้หกสูง เอาไปจักใบ
หมื่นหนึ่งเด้อหกสูง
หมื่นหนึ่งเออ
เอาเปิด
เอาไปเอาเผา
เดี๋ยวอย่าเฝ้าใจเย็น
ให้เพิ่น
ยากก่อนเอาไปอยากยากก่อน
ขายเอียวก่อนนะ
เพิ่นอยากยากเพิ่นคันมือเพิ่นเด้อยากคันมือเสียนี่
หมื่นสี่เนาะสี่ห้าหกสี่ห้าหกสี่ห้าหกหกสูง
สี่ห้าหก
อืมเดี๋ยวต่ำหมื่นสี่
เอาเอียวตำคือเอา
อ่าเปิดสนะ
สิบสี่ใบคือ
โอ้ มักเอียวหลายสันบ่
มาเกี่ยวไร
เกิดขึ้นให้เห็นหกก่อนเด้อ
มาเพลงเพลงได้
เอียวตำ
โอ้ เสียเอียวต่ำ
โอ้ไปใส่กระลงมาคือเก่าเนาะ
เต็งหกเด้อ
มานี่ครับตัวนี้เต็งหกอ่า
เต็งหก อ่านับเบิ่งซะก่อนเท่าไหร่
สี่ต่ำ
นับเบิ่ง
เต็งสี่
หมื่นหนึ่งมันบ่เดี๋ยวหกสาม
หกสาม เต็งต่ำโอ้เสียเงินไป
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งข่อยข่อยได้เจ้าสองหมื่น
ตอน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกพัน
ตอนนั้นเต็งต่ำผมเจ้าพันนะ หกพันครับมาเลย
อืม
ตัวนี้เอียวต่ำครับสอง
สองสามสี่ห้าหกไป
หมื่นสี่หมื่นสี่มันเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบสิบสี่ใบสองสี่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สี่สามสอง สี่หมื่นสอง
สองหมื่นสี่
สามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สองหมื่นแปดตัวนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาสี่ใบแปดอันนี้ของไผ่
ของข่อย
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวข่อยเอาเจ้า
หก
ไอ้
สิบสิบสี่ครับครับ
หมื่นสี่หมื่นสี่รวมรวมทุนนี่
สอง
สี่หมื่นสองเนาะแม่นบ่
ครับ
อืม
สามหมื่น
สองสาม สามหมื่น
สามหมื่นสามหมื่นกับอีกหมื่นสองสี่หมื่นสองสี่หมื่นสองหักออกสองหมื่นข่อยจ่ายเจ้าหมื่นสอง
ครับผม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะสองหมื่น
อันนี้
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอืมสามหมื่นเต็มเลย
หกใบเลย หกใบ สามหมื่น
อืม
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นอะสองหมื่นสองไป
สองพันครับ
โอ้
โอ้
หูดักตาไว้แล้ว
หกกับมาหกสามเอียวเนาะ
ดีจะมีผู้ซอยเนาะเจเนาะ
คนมาใหม่นี่คือจังของดีวะคือเสียเงินได้ทองแท้
อ๋อ เจ้เพิ่นเขย่าดีได้สิบอกให้เกือบออกสิบเอ็ดอีกอะ
ชีวิตเลย
สองโมงมาเนาะ
สองด้านนี่ละสองอะสองสองเมีย
สองสิเอาไว้อะไม่อ่านสองพุ่น
อ่าสามอ๋อได้เลยอ่าตำสาม
โอ้
เอาสอง
ตำ
เอาสองสามสองเลยไปคันมาสิบเอ็ดก็คือหกสามสองอะ
สามสองเอาวันนี้ เอาหาสามครับตันเตียงตำแล้วครับ
เดี๋ยว อันนี้กลางหาตามบ่
ครับ
มา
เรียบร้อยแล้ว
โอ้โหสองมมีข่อยจบเลยสอง
สามสี่
ไม่มีหาเชียคือเก่า
มมี กินแม่ตั้มสองสองมมีโอ้ขาดทุนตัวนี้ใครตัวข่อยไหลลง
สี่ห้าหกอะหก
เอาไหมตั้มสามเจ้า
สามต่ำสองใบ อันนี้หนึ่งหมื่นบาท
ห้าสาม
แมนอันนี้กักหาตั้มเจ้า
อ่าตำมาเลยครับ
อะ
อันนั้นเต็งตำสองสี่หก
ไป อืม
เกือบบ่ได้ทุนคืน
พอหรือเปล่า อะ
อืมเอาเลย
นะ
อืมขึ้นหนาแท้สี่ห้าหกว่าจัก
ปวดดูเนาะพอได้มีแต่ซ้ำ
ดังแป้งแนงเสียหาสามสามจื้อได้แล้วนะเจ๊เจ้า
แม่นอยู่
เอาผมมาหกครับหกสูง
ไฮโลมันอยู่ตัวหกเนาะ
หกห้าครับ
เต็งสาม
ต่ำยังมีหกเสย
เต็งสามมานี้
เต็งหกแทงต่ำเลย
ห้าสาม
อ่าสามเอามา
หกสาม
เอามาหาหกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแม่หกสาม
อ่ะหกสามอัน
เดี๋ยวเราสิอยากอยู่
เอาบาดเนี่ยหาสูง
อยาก
หาสูงกับหกหานะ
ครับ
นี่เอาไว้นี่แหละ
คอยไล่ไปอยู่หกสูงหมดเลย
นี่นี่นี่
เออ
ครับผมเอามาหกสูงเบิด
อยู่หกสูงไปเลย
อยู่หกสูงหมดเลย เปิด
สรุปแล้วมีแต่เต็งหัวกับหกสูงบ่มีติ
จังบอเจ๊คือโทษแท้
บ่มีคนถึกเลย
เรียบร้อยติเจ้า
เกี่ยงเลยที่เฮา
ห้าสอง
อืม
หาสองเอียว โอ้โห ตาก้อนนี่นะ
แต่ว่าหามากแห้งได้
ตาก้อนคือบ่มาให้ข่อย
มาบ่ได้
หาสองเอียว
ถ้ามามันจะหมด เจ้าจะหมด
หมดอากลูกสากเล็กแล้วเป็นทรงนี่
เจ้าสิเบิด。